ทำให้เราเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็น นะครับ นะเพราะท่านอะไรเป็นทั้งนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย หน่วยงานต้นทางถึงปลายทางนะมันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักเลย แต่วันนี้ท่านนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ท่านมอบภารกิจนี้ให้ผู้จัดการทหารสูงสุดทำให้เราเห็นว่าท่านทำงานไม่เป็นท่านบริหารงานไม่ได้ นะครับนะผมเข้าใจนะว่า ท่านมาเนี่ยท่านต้องการอยู่สี่เดือนเพื่อจะต่อสี่ปี แล้วผมถามว่าสี่ปีมันจะมีไหมอย่างนี้นะครับท่านต้องรับผิดชอบต่อศพทุกศพด้วยซ้ำผลเสียหายเห็นไหมครับวันนี้เลขาสทนชก็ไม่มี นะฮะเลขาน้ำก็ไม่มี นะเพราะท่านแต่งตั้งนอกวาระหมด ผู้ว่าสงขลาอยู่ดีก็ท่านต้องย้ายนอกวาระ นะคือผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ว่าบ้านผมหรอกนะแต่ ท่านย้ายเขานอกวาระไอ้คนใหม่มาเนี่ยมาไม่ถึงหนึ่งเดือน ยังหลงทางอยู่เลย แล้วจะไปสั่งถูกได้ยังไง ถูกไหมครับนะเห็นบอกว่าจะแต่งตั้งตำรวจนอกวาระอีกแล้ว คือท่านถนัดนอกวาระ เขาให้ปีหนึ่งย้ายครั้งหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านไม่ทำตาม นะ
นายกช่วยน้ำท่วมอยู่ค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ว่างมาดู
ก็ไม่รู้จะช่วยนายกก็เหนื่อยเพราะว่าเอ่อก็ช่วยจน หาดใหญ่บ้านผมตายไปร้อยกว่าแล้วแปดสิบแล้วนะครับนะไม่ไม่รู้ท่านช่วยยังไงของท่านนะครับก็ก็ต้องเรียนตรงว่าทำให้เราเห็นนะครับว่านายกรัฐมนตรีอนุทินเนี่ยบริหารภาวะวิกฤตไม่เป็น นะครับเห็นไหมครับเราพูดง่ายๆนะ ภาษาชาวบ้านคือ ถ้าท่าน จะช่วยชาวบ้านจริงๆท่านต้องลงไปบัญชาการเอง นะเพราะท่านอะไรเป็นทั้งนายกควบรัฐมนตรีมหาดไทย หน่วยงานต้นทางถึงปลายทางนะมันเป็นเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเป็นหลักเลย แต่วันนี้ท่านนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยแต่ท่านมอบ ภารกิจนี้ให้ผู้จัดการทหารสูงสุด ผมถามว่าถ้าผมเป็นผบสสเนี่ยนะ ผมจะไปสั่งใครถูกเพราะผมไม่รู้เลยว่ากลไกของมหาดไทยมันมีอะไรบ้าง นะไม่รู้อธิบดีกรมนี้ทำอะไรอธิบดีกรมนี้ทำอะไร นะผมก็งงไปหมด แล้วถามว่าผบสสจะไปสั่งอธิบดีกรมเหล่านี้ได้เต็มแรงได้ยังไงเพราะว่าอะไรครับย้ายเขาไม่ได้ ให้คุณให้โทษเขาไม่ได้แต่นายกควบสองตำแหน่งไอตอนอยากมีตำแหน่งอยากควบ แต่พอตอนเอ่อรับผิดชอบไม่รับ ความจริงแล้วผู้นำเนี่ยเขาให้มารับผิดและรับชอบแต่ไม่ใช่มารับชอบอย่างเดียว แต่ที่นายกทำอยู่คือรับชอบ แต่พอรับผิดแล้วไม่รับ นะเห็นว่าบอกว่าวันนี้จะลงไปพาสว่าง พื้นที่บ้านผมอีก ผมถามว่าท่านจะลงไปทำไมเป็นจุดๆนะวันนี้นายกเนี่ยต้องนั่งอยู่กรุงเทพนะ ผมต้องกราบเรียนนะครับ ถ้าผมเป็นตัวท่านเองผมนั่งอยู่กรุงเทพนะแล้วผม ประกาศเลยนะเอา ทั้งทุกภาคใครมีโดรนกี่ลำ นะเอา ว่ามีพันลำอ้าวใครเป็นเจ้าของโดรนมาเลยนะเอาเดินทางมามาที่สงขลาแล้วมาพบอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยแล้วมาเบิกเงินค่าขนส่งค่าแล้วจัดที่พักให้เขานะครับเช้าเที่ยงเย็นมีอาหารสามมื้อสี่มื้อตอนคืนนะ ทุกคนมาแล้วเบิกค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ได้พันคนพันลำ นะเอาเจ็ตสกีมีหลายบ้านมากเลยอยากเอามาช่วยไม่รู้จะมาช่วยมาเจอใครเอาใครมาเลยพันลำเดินทางมาพบอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยนะแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายเบิกนะอ่าอาหารสามมื้อเอารถออฟโรด พันคันมาเลย นะเขาอยากช่วยอ้าวแล้วพอได้แล้วนะเอ่อต้องมีเอ่อต้องมีหัวสักคนนะอ่าหัวเนี่ยก็แบ่งพื้นที่เลยนะแล้วก็คุยเขาด้วยว่าคนไหนเดือดร้อนเรื่องเงินเอ่อทำงานรับจ้างรายวันเอาให้ค่าจ้างคนไหนจะช่วยฟรีฟรีแต่ต้องมีที่พักให้เขา นะจัดแคมป์ให้เขาเลย นะเพราะเขาไม่ต้องการอะไรมากเขาต้องการช่วยนะครับอาหารสี่มื้อนะแล้วก็เอ่อ survey เลยนะครับสายหนึ่งสายสองสายสามคลองแหนี่พระอุทิศหนึ่งมี ประมาณคนที่ติดอยู่ข้างใน แล้วเอาโดรนเนี่ยนะแยกเลยพันลำเรือ โดรน นะครับนะผมคุยกับอาจารย์พิสิทธิ์ ที่ทำโดรน แปลอักษรนะอาจารย์พิสิทธิ์บอกว่า เนี่ย ผมเอาโดรนมาโดรนเข้าพื้นที่ไม่ได้ เห็นไหมครับมันมันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ นะผมสงสารชาวบ้าน ผมเองก็จะลงไปพรุ่งนี้นะครับนะไปมอบ น้ำดื่ม สี่แสนขวดแต่ว่าเราก็ทำได้แค่นี้แหละ นะครับผมไม่มี ไม่มีอำนาจรัฐจะไปทำอะไรแต่นายกมีอำนาจรัฐในมือแต่ทำได้แค่อะไรครับแค่แจกของ คุณจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะแล้ววันนี้ลงไปพาสว่างคือถ้าไม่ต้องลงเลยมันเปลืองน้ำมันเครื่องบิน นะครับถ้าลงไปก็ได้แค่จุดเดียว นายกเนี่ยเขาให้บริหารทั้งทั้งหาดใหญ่ แล้ววันนี้ท่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแค่หาดใหญ่แค่จุดเดียวแล้วยะลาปัตตานีนราธิวาสโกลกใครดูอ่ะ ถูกไหมมันมันผมว่า ทำให้เราเห็นว่าท่านทำงานไม่เป็นอ่ะท่านบริหารงานไม่ได้ นะครับนะผมเข้าใจนะว่า ท่านมาเนี่ยท่านต้องการอยู่สี่เดือนเพื่อจะต่อสี่ปี แล้วผมถามว่าสี่ปีมันจะมีไหมอย่างนี้นะครับท่านต้องรับผิดชอบต่อศพทุกศพด้วยซ้ำ นะที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบ้านผมเนี่ยนะครับแล้วก็ผมต้องเรียนต่อว่าการที่ท่านชอบแต่งตั้งคนนอกวาระเนี่ยมันส่งผลเสียหายเห็นไหมครับวันนี้เลขาสทนชก็ไม่มี นะฮะเลขาน้ำก็ไม่มี นะเพราะท่านแต่งตั้งนอกวาระหมด ผู้ว่าสงขลาอยู่ดีๆก็ท่านต้องย้ายนอกวาระ นะคือผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ว่าบ้านผมหรอกนะแต่ ท่านย้ายเขานอกวาระไอ้คนใหม่มาเนี่ยมาไม่ถึงหนึ่งเดือน ยังหลงทางอยู่เลย แล้วจะไปสั่งถูกได้ยังไง ถูกไหมครับนะเห็นบอกว่าจะแต่งตั้งตำรวจนอกวาระอีกแล้ว คือท่านถนัดนอกวาระ เขาให้ปีหนึ่งย้ายครั้งหนึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านไม่ทำตามกติกา นะเห็นไหมครับมันจะส่งผลปัญหาคือถ้าอาจจะได้ได้เรื่องการคุมเสียง แต่ถ้าไม่ได้ประชาชนไง แต่อย่าลืมว่าสุดท้ายประชาชนจะเป็นผู้เลือก แล้ววันนี้โซเชียลมันไปไกล นะครับผมก็ต้องเรียนว่า เออก็เหนื่อยนะฮะแต่ว่า พูดไปก็ท่านก็ไม่ฟังหรอกนะครับเพราะเรามันเสียงเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าวันนี้ มันประชาชนเขาทนไม่ไหวแล้วนะครับเห็นไหมครับประชาชนถึงขนาดเอาปืนมาไล่ยิงคนมาช่วยอ่ะใช่ไหมครับเพราะว่าเขาเครียดอ่ะถูกไหมครับ นะเออนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับเรียนว่าวันนี้ทุกอย่างในสำนักงานชาติมันต้องทำให้โปร่งใสแล้วท่านจะได้รับความชื่นชมกลับมาแต่ว่าไม่ใช่ทำ